สวัสดีครับแฟน The Lord of the Rings Online สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูหน้าต่างโซเชียลกันนะ มันทำอะไรได้บ้าง หน้าต่างของสังคม นี่ โซเชียล ก็ อันนี้ให้เรากด O ขึ้นมา กดปุ่ม O มันจะเข้ามาในนี้ นี่ก็เป็นชื่อกิลเรานะ แต่ว่าเกมนี้เขาเรียกว่า Kinship มันจะเป็นแบบระบบเครือญาติอะไรเงี้ย Kinship Riders of Middle Earth นี่ ส่วนเราเป็นธงแดงอ่ะธงแดงคือเป็น rank แบบ Officer นะธงแดงนะ นี่ แล้วธงน้ำเงินก็จะเป็นอะไร Kinman เนี่ย Kinman ของเราเป็น Officer นะ Officer ก็เตะคนได้ด้วยนะ เตะคนได้ <laughs> เตะคนโชว์ซะหน่อย ส่วนหัวกิวมันจะเป็นรูปมงกุฎ หัวกิว รูปมงกุฎนะ แล้วก็มันก็จะมีบอกได้ว่า เนี่ย คนนี้ on วันไหนไม่ on กี่วันแล้วเนี่ย on ครั้งสุดท้ายกี่วันมันจะมีบอกหมดเลย ก็ดีเหมือนกันครับ อันนี้เป็นระบบกิล ก็ มีระบบ friend ด้วย ระบบ friend นี้ก็เป็น มี2ช่องนะ มีแบบ add เพื่อนกับแบ็คลิสต์อันนี้ขึ้นแบ็คลิสต์ <laughs> ใครที่มันจะชอบซิปมากวนบ่อยๆแล้วก็จะขึ้นแบ็คลิสต์ไว้เลยนะ มันก็จะไม่สามารถซิปมาได้นะ ส่วน friend ก็ add เพื่อนไว้ คนไหนเล่นดีๆ add แบบนิสัยดีๆ add ไว้ แบบบางทีเราขอเขา teleport เขาช่วยเรา teleport แล้วก็ add ไว้ว่าคนนี้มันนิสัยดีแต่ว่าหลังเราก็มาช่วยมันคืนอะไรเงี้ย add ไว้จะได้ตอบแทนบุญคุณ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีก มีอันนี้ฮะ following นี่แต่เนี้ยมันจะมีปุ่มข้างบนด้วยนะ anonymous เนี่ย ซึ่งถ้าเราติ๊กตรงเนี้ย มันจะ ทำให้คนอื่นอ่ะเขาไม่เห็นเรา on อ่ะ when anonymous other player cannot see you in the to list เนี่ยดูเลยว่ามีใครเนี่ยอันนี้นี่คนนี้ติ๊กไว้ anonymous มันก็เลยขึ้นอย่างนี้ไง ไม่ใช่แม็ก3อันคือไม่รู้ว่ามัน on หรือเปล่า ถ้าอย่างนี้คือแบบประมาณว่าไม่อยากเข้าสังคมนะติ๊กอย่างเงี้ย คือเราไม่เห็นหรอกว่ามัน on หรือเปล่า เพราะว่าถึง add friend ไปก็ตามก็ไม่เห็นนะ ซึ่งเราก็มีเพื่อนเพื่อนบางคนที่มันแบบ เล่นเล่นแบบโหวันนั้นเป็นชื่ออะไรสักอย่างวะแบบ add มันไว้12ตัวไง แล้วมันก็ตั้ง anonymous ทั้ง12ตัวเลย เป็นอย่างนี้หมดเลย เราก็เลยแบบลบ friend ออกแม่งเลยเพราะว่า <laughs> add ไปมันก็ไม่เห็นอยู่ดีไม่เห็นมัน on นะมันก็เปลืองไอช่อง friend list เราเปล่าๆอย่างเงี้ยลบได้เลย มันเปลืองช่อง friend list เรานะ คือคนที่เขาตั้งอ่ะเขาจะเห็นเรา on เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งไงใช่ไหม สมมติเขา add เราเป็นเพื่อนอ่ะเขาจะเห็นเรา on ปกติ แต่ว่าตัวเขาสมมุติว่าตัวเขาไปติ๊กตรงนี้ไว้ anonymous คนอื่นที่เป็นเพื่อนเขาอ่ะที่ add เขาเป็นเพื่อนก็ไม่เห็นเขาด้วย แล้วก็ไม่รู้มันจะตั้งทำไมว่างง <laughs> เพราะงั้นเราก็ไม่ตั้งไง หรืออย่างบางทีแบบสมมติ เราไปเข้าตี้คนอื่นอ่ะเราไปขอจอยตี้อย่างเงี้ย หัวตี้มันจะกดบางอันมันจะแบบโหดๆแล้วเขาต้องกดดูก่อนว่าของเราใส่ถึงไหมเราเป็นอาชีพอะไร เขาก็จะกด inspect เราอ่ะเหมือนตรวจสอบ ว่าตัวเราอ่ะใส่ชุดอะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วบางคนไปตั้งอันนี้ไว้ anonymous มันก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนมันห้ามทุกคนตรวจสอบมันด้วย เราก็จะไม่รู้ว่าไอ้คนที่ซิปมามันเป็นอาชีพอะไร แล้วก็มีเกาะ ใส่ประมาณไหนชุดดีไม่ดีเราไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะงั้น หัวตี้มันก็จะไม่รับเราไง เพราะมันไม่เห็นอะไรเลยมันก็ไม่รับเรามันก็ประเมินได้ก่อนว่าอ้าวนายเล่นไม่เป็นชัวร์เลยมันแบบเหมือนเนียนอ่ะมาปิดของก็เขาว่า ไม่รับคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะงั้นเวลาตั้ง anonymous เนี่ยไปหาตี้ยากตี้มันไม่ค่อยรับเพราะว่าเรา เหมือนเราปิดบังอ่ะเราไม่เปิดเผยเนียนอ่ะ เขาก็ไม่รับเรา แล้วก็ นี่นะตรงนี้ก็สามารถเลือกอยู่ได้ด้วยว่าเนี่ยเราจะเลือกว่าสมมุติ เราต้องการจะหา แบบteleport ก็ได้นะ ก็ไปหาอาชีพ hunter ว่ามัน on ไหม อะไรเงี้ยให้เรา ซิปไปหา hunter ได้ แต่อย่างอันเนี้ยเราตั้งอันนี้ไว้ครับเป็น ค้นหาตำแหน่งว่า โซนเนี้ยมีคน on อยู่ไหมในโซนที่เรา on นะ อันดับแรกคือต้องกดมาเข้าตรงนี้ก่อนตรง kinship แล้วก็เลือกตรงเนี้ย location นะ เนี่ยเลือก location มันก็จะบอกด้วยว่า เนี่ยมีบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเรา join guild เนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนะ อย่างเราเนี่ย join guild นี้ปี 2019 นะเดือน 6 แล้วเราก็จอยมากี่จอยมาประมาณ3 ปี 3 ปี 3 เดือนนี่ ถือว่าจอยนานมาก ก็เลยเป็น officer ไงเพราะว่าอยู่ในนี้นานมาก3 ปี 3 เดือนนะอยู่ในกิลด์นี้ แล้วก็เนี่ยมันจะมีบอกตรงเนี้ยว่า เรา มีบอกบ้านด้วยเว้ย นี่มีบอกบ้านด้วยว่าเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านแบบนี้ไซส์นี้ deluxe บ้านที่อยู่อาศัยนะ resident <laughs> บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ดูได้อันนี้เป็นบ้านขนาดเดียวกันเลยบ้านธรรมดา เนี่ย location ก็คือตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบัน เราอยู่ที่นี่ ทาอูดรูอาดานะเป็นไอป่า ของคนป่าในโลฮาน่ะ เนี่ยทราอูดรูอาดาน เรียกยากจริงเลยชื่อมัน อยู่ตรงไหนอยู่ตรง เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราไปทางซ้ายจะเป็นโลฮาน ไปทางขวาคือมินาทิลิส เราอยู่ตรงป่าที่อยู่ในReturn of the King อ่ะ นั่นแหละช่วงนั้นแหละช่วง Return of the King ที่มันเดินทางมาช่วย มินาทิลิสไงโลฮานเดินทางมาแล้วก็ให้คนป่าช่วยเนี่ยอันนี้เป็นคนป่าทั้งแถบเลย ช่วย คราอูดูอาดานอยู่เนี่ยป่าของมัน เนี่ยแล้วก็อยู่เนี่ยแล้วก็ลอง search ดูเนี่ยทราอูนะมี3คน <laughs> แสดงว่าไอ้พวกนี้อยู่โซนเดียวกับเราไง3คนเราดูได้เลยนะ หรืออย่างเราอยากจะรู้ว่าเนี่ยโซนนี้ Elder Slate มีกี่คนก็พิมพ์ลงไป Elder Elder นะเต็มเลย แล้วก็จะมี นี่แต่อาดาเนี่ย อาดาน่าเนี่ยมันตั้ง มันน่าจะตั้งไปเนี่ยนะ มันต้องตั้งไปนี่แน่เลยว่ะ ลอง add friend add friend อาดาน่านี่ไงเห็นไหม ตั้งเป็นอย่างเงี้ย anonymous ไง เพราะฉะนั้น ถึงเรา search ในเนี้ยมันก็จะไม่โชว์ว่าคนนั้นออนไลน์มันจะเหมือนคนนั้นออฟไลน์ไปเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ด้วยนะ สมมุติว่าทุกคนสมมุติว่ามีคนอยู่ในเซิร์ฟ100คน แล้วทั้ง100คนมันตั้ง anonymous หมดเลยอ่ะ ตรงเนี้ย มันก็จะเป็น0คนเลยเพราะว่า เหมือนว่าเซิร์ฟมันบอกว่าไม่มีคน on เลย คือตรงนี้มันเป็นจำนวนคน on ไงนะอันนี้คือ10คนจากคน on ทั้งหมด351คนนะ แต่351คนเนี่ยคือ คนที่ไม่ได้ตั้ง anonymous ไว้ มันถึงจะบอกเลขตัวนี้ออกมา แต่ถ้าเกิดทั้ง351คนไปกด anonymous หมด มันก็จะไม่ขึ้นสักคนมันจะศูนย์เลยคนนี้0 0/0เลยมันไม่มีคน on เลยถ้าทุกคนตั้งนะ เนี่ยนะอย่างอาดานี่ก็ตั้งนะ เราก็เลย remove friend ความจริงก็ remove friend ก็ได้นะเพราะว่า <laughs> มันไม่เห็นนะตั้งไปก็ไม่เห็นมันจะ add friend ไปทำไมไม่รู้ มันไม่เห็น นี่ก็มาดูได้ ดูหรือว่าจะ search ชื่อกิลก็ได้นะ ของเราชื่อกิลไรเดอร์ไง นี่ไรเดอร์ไรเดอร์ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ ไรเดอร์ นะ มันก็จะมีบอกแล้วว่า คนที่มีความเกี่ยวพันกับไรเดอร์เนี่ย on กี่คนก็คือกิสวอร์ กิสวอร์นี่ไงนะกิลเราเนี่ย ไรเดอร์มันอยู่ในนี้ก็ขึ้นชื่อมันด้วย ขึ้นชื่อไอดอน นี่ไงไอดอนไง แต่ เอดานี่มันไม่ เอดาไม่ขึ้นเลยว่าตั้ง anonymous ไว้นะ แล้วคนนี้ทำไมขึ้นวะ คนนี้มาไงวะ คนนี้มันอาจจะมีแบบ กิลมันอะกิลที่มันอยู่อะ อาจจะชื่อไรเดอร์ เดี๋ยวลองไปคุยไปคุย Morning ที่ไปคุยเลย อันนี้เราก็กดนี่กด inspect ดูชื่อกิลมัน ต้องมีคำว่า Rider แน่เลย กิลมัน แหม Red Rider <laughs> มีคำว่า Rider ไงเรา search Rider ก็เลยขึ้น แต่ถ้าเราจะ search ต่อให้มันแบบเป็นกิลเราเลยก็ Rider off ไง เพราะเราชื่อ Rider off เป็น Earth เนี่ย Rider off เนี่ยก็ไม่มีคนซ้ำเราละมีเหลือแค่3คนแล้ว ว่าแล้วเชียร์มันต้องชื่อกิลว่า Rider เนี่ยอันนี้ก็สามารถ search ทั้ง ดินแดนที่อยู่ได้ว่ามีคน on แผ่นดินเนี้ยมีกี่คนกี่คนสามารถ search ได้เลยนะ แล้วก็สามารถ search ชื่อกิลเราไปได้ด้วยครับ search ชื่อกิลก็จะบอกว่าคนในกิลเรา on กี่คนอยู่อะไรเงี้ย หรือบางทีเราต้องการจะ join guild นี้ แต่เราไม่รู้ว่ากิลนี้มันมีคน on หรือเปล่าไง แล้วก็ search อย่างเงี้ย สมมุติว่า search ปุ๊บเจอ Rider on 4คนใช่ไหมแล้วก็ซิปไปหาว่าเฮ้ยใคร add เราเข้ากิลได้บ้างวะตอนนี้ที่ on อยู่อะไรเงี้ยนี้ก็ได้ นี่แล้วก็บางทีถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะแล้วเราทำ quest นะ มันจะมีแบบ ต้อง teleport ย้ายข้ามเมืองไงย้ายข้ามไปข้ามมาบางทีถ้าเราไม่รู้จักการขอความช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะลำบาก แล้วก็ต้อง ขอความช่วยเหลือจากอาชีพ hunter หรืออาชีพกัปตันก็ได้2อาชีพ กัปตันคือ มันจะสามารถเรียกเราอะไปหามัน อย่างสมมุติเราต้องการไปมอเรียต้องการไป อันนี้กดออกกันนะกดออกทุกตัวนะเราเอากัปตันก่อนกัปตัน ติ๊กไว้ตัวเดียวเลย กัปตันอยู่ไหนวะ กัปตันเนี่ย นี่นะ โอ้กัปตันให้ on แค่นี้เหรออันนี้นี่คือติ๊ก1 ถึง 140เลยนะ on แค่นี้เอง แต่ว่า skill summon เนี่ย ของกัปตันอ่ะมันเริ่มตั้งแต่เลเวล40เพราะงั้นไอ้เลเวล7นี่มัน summon ไม่ได้ มันก็เริ่มตั้งแต่เลเวล40อ่ะ นี่นะแต่ว่าคนที่จะไปมอเรียได้เนี่ยมอเรียมันต้องเลเวลประมาณสักประมาณ50 up ขึ้นไปนะ แล้วก็ search ลงไป search สัก60 60เนี่ยคือพวกเหล่านี้ จะมีโอกาสที่จะ summon เราได้นะแต่เราก็ดูตำแหน่งที่มันอยู่อ่ะพวกนี้มันไม่ใช่มอเรีย ดูชื่อก็รู้แล้วถ้าคนแบบคนเล่นเกมนี้นะเห็นชื่อก็รู้แล้วว่ามันอยู่ไหน ไม่ใช่มอเรียเลย แสดงว่าตอนนี้ไม่มีกัปตันอยู่ในมอเรียเลย นะแล้วก็ ใช้วิธีที่2ครับก็คือกดไปหา hunter ไปหา hunter แต่ถ้าเป็น hunter เนี่ย มันจะ teleport ไปตำแหน่งเดียวมันจะมีตำแหน่งเดียวของมันที่ teleport ได้ ของมอเรียเนี่ยมีที่เดียวก็คือตรงกลาง 21st Hall ตรงกลางเลยนะ มอเรียอยู่ในนี้ เหมืองมอเรีย เนี่ยมันจะ search มันจะมาตรงเนี้ย 21st Hall อยู่นี่ เนี่ย 21st Hall อันนี้คือกลางของมันอ่ะกลางของมอเรียเป็นจุดศูนย์กลางของมอเรียอยู่นี่ 21st Hall ทางซ้ายเป็น เอลิกิออน ทางขวาก็คือ ลอรีเอนนะ นี่อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางเพราะงั้น hunter มันจะลงตรงนี้ตลอด เดี๋ยวเราก็ลอง search ดูนะสมมติต้องการไปมอเรีย เราจะหายังไงดีเราก็แต่เราไม่ใช่ว่าเราไปหาคนที่มันอยู่ในมอเรียนะไม่ใช่อย่างนั้นของ hunter ต้องดูที่ว่า ข้อแรกเลยว่าเขามีตี้ไหม ถ้าเกิดเขามีตี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าเขากำลังทำแบบ instance อะไรอยู่สักอย่างในการเดิน quest อะไรเงี้ย เพราะงั้นพวกนี้เราอย่าเพิ่งไปชวนเขาเป็นตัวเลือกท้ายๆแล้วก็มาดูว่า เขาอยู่ในเมืองไหมเพราะว่าสมมติเขาไม่ได้อยู่ในเมืองอ่ะ เขาอาจจะไปทำ quest อยู่ไง แล้วเราไปซิปหาเขาบอกเฮ้ยช่วย teleport หน่อยมันก็โอ้โหกำลังแบบเดิน quest มันๆใช่ไหมแบบ นึกถึงว่าเราแบบกำลัง เดิน quest อยู่แล้วมีคนขอ teleport โอ้โหสัตว์ วิ่งมาต้องไกลแม่งให้ teleport กลับไปตรงนู้นใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยอยากไปไง เพราะงั้นเราก็ต้องดูว่าเอาคนที่มันสะดวกคือคนที่อยู่ในเมือง เราก็ต้องรู้ว่าคนไหนชื่อไหนคือเมืองพวกเนี้ยที่โชว์ขึ้นมา เนี่ยดูปุ๊บ Elder Slate เนี่ยเมือง Elder Slate เมืองแน่ๆเนี่ย Elder Slate เนี่ยมัทุกาดก็เมืองมัทุกาดเมือง เอสเทดินก็เมืองวันนี้ก็เมือง เอสโตเลตแรดเอสโตเลต ไม่ใช่อิกโฟมันไม่ใช่ เนี่ยบีแลนก็ใช่เอเลบอก็ใช่มีหลายคนเลย แต่ถ้าเรารู้แบบถ้าเราเล่นเกมนี้เราก็จะรู้อยู่แล้วว่า อันไหนมันคือเมืองไง 21st Hall ก็ใช่เราจะขอคนนี้ไปก็ได้ สมมติเราได้นะสมมติเราได้คนแล้ว ทำยังไงต่อก็คือเราต้อง add เขาเข้าตี้หรือไม่ก็เขา add เราเข้าตี้ไง แล้ววิธีการเจอกันง่ายที่สุดของเกมนี้คืออะไรคือเปิดดันนะเปิดดันเจอกันง่ายที่สุดเลย กด Ctrl J ขึ้นมาเปิดดันเลยเจอกันง่ายที่สุด แต่ว่าจะใช้วิธีนี้เราต้องเลเวล20 up นะเพราะว่ามันจะเปิดดันได้ต้องเลเวล20 up ถ้าใครต่ำกว่านั้นก็ไม่สามารถใช้วิธีนี้ครับ Ctrl J มาจะเป็นพวกเนี้ย ถ้าเลเวล20มันก็จะมีแค่นี้มั้งมีแค่ไอ้ Barrow Down อ่ะ ไอ้ Barrow นี่มีแค่นี้มั้งเกตแบโล <laughs> 3อันเนี้ยแต่ก็ได้เหมือนกันคือเราต้องการเปิดดันเพื่อให้เราเข้าไปเจอเขาเองเราไม่ได้ต้องการทำดัน แค่มาเจอกันในดันแล้วก็จบละ เขาก็ teleport เราไปหาตำแหน่งของเราได้เราต้องการไปเมืองไหนก็ teleport ไป แต่ว่าเวลาที่เราเปิดดันน่ะต้องดูด้วยว่า คือไม่ใช่ว่าเราไป add เขาแล้วเขา140เขาเปิดเลเวล140เลย เราลงไม่ได้ไงสมมุติเราเลเวล30เนี้ย เขาเปิด140ขึ้นมาเราลงไม่ได้เพราะว่าดันมันมากเกินไปเขาต้องแบบ ไม่เกิน10เลเวลสมมุติเราเลเวล30ก็คือเปิด อย่าเกิน40อะได้ เปิด40เนี้ยลงได้ แต่ถ้าเปิด41ลงไม่ได้แล้วเพราะว่าเกิน10เลเวลขึ้นไปลงไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรู้ไงบางทีไอ้คนเปิดมันก็ลืมมัน140พอมัน add เราปุ๊บมันก็เปิดปั๊บมันก็เป็น140ไงมันบางทีมันก็ลืมมันก็เปิด มันก็บอกมันเฮ้ยไม่ได้ลดเลเวลหน่อยเราเลเวลมันไม่ถึงอะไร ประมาณนี้แหละคือเป็นการหา teleport นะหาความช่วยเหลือใน เป็นการเอาตัวรอดอ่ะมันต้องเล่นเกมประมาณนี้มันต้องหาทางเอาตัวรอดได้ถึงเล่นคนเดียว เราก็เอาตัวรอดได้ต้องหาทางเอาตัวรอด เพราะว่าปกติตอนเราเล่นใหม่ๆมันก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วครับเล่นถึง140ก็เล่นคนเดียวไม่มีปัญหา มันอยู่ที่เทคนิคการเอาตัวรอด <laughs> เหมือนเราแบบเหมือนยังไงเหมือนเอาไปปล่อยในป่าแล้วแบบให้ดำรงชีวิตอยู่ในป่าคนเดียวเงี้ยทำได้หรือเปล่าประมาณนั้นแหละ มันก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดไงนั่นแหละก็ถือว่าสอบผ่านนะถือว่าเล่นได้ คือเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นถึงสัก ถ้าเล่นถึงผ่านมอเรียได้เนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะเล่นคนเดียวแล้วผ่านมอเรียได้ถือว่าเจ๋งถือว่ามีเทคนิคการเอาตัวรอดชั้นสูง ผ่านมอเรียเนี่ยถือว่าเจ๋งมาก เพราะว่ามอเรียมันจะมี stand ให้ลงเยอะมากนะ ถ้าผ่านมอเรียได้ถือว่าขั้นเทพ มอเรีย นี่ เห็นไหมมอเรีย stand เพียบไปนะแล้วก็จะมี quest มีอะไรโหแบบให้เราลงดันแล้วก็วิ่งกันมันมากในมอเรีย นี่ เราก็ต้องหาวิธีลงดันให้ได้ไม่งั้นถ้าเราไม่ลงดันนะคือเราจะอดของดีๆอ่ะคือชุดเกราะเราจะห่วยมากถ้าเราไม่ลงดันเลยนะชุดเกราะเราจะห่วย โทเค็นอะไรก็ไม่มีสักอย่างไงเพราะว่า ในดันน่ะมันจะทำให้ของมันดี แต่ถ้าคนไม่เลือกลงดันก็คือเล่นคนเดียวมันก็จะได้ของแบบ เป็นความยากของคนเล่นคนเดียวอ่ะมันก็จะไม่ค่อยดีของมันไม่ดี นี่แหละ แล้วเวลาเราลงดันเนี่ย เราก็จะได้ทดสอบฝีมือด้วยได้ทดสอบฝีมือแบบ แบบยังไงอะสมมติเราเป็น healer ใช่ไหมเราลงดัน6คนโหมันเลย healer แม่ง heal ต้อง6คน เราก็จะแบบโหมือเป็นระวิงเลย heal คนนู้นคนนี้ไงฝึกแบบการเล่นเนี่ย หรือเราเป็นแท้งปกติถ้าเราเล่นคนเดียวเราก็ไม่ได้เป็นแท้งไงเราก็สมมติเราเล่น Guardian ใช่ไหม เราเล่นคนเดียวโซโล่เก็บเลเวลทำ quest เงี้ย เราไม่ต้องแท้งก็ได้เพราะว่าเราเล่นคนเดียวแล้วก็ตีอยู่แล้วตีธรรมดา มันก็ไม่ถือเป็นแท้งเพราะว่าเราไม่ได้ดึงมอนอะไรใช่ไหม แต่พอเราลงดัน6คนเนี่ย แล้วเราเล่น Guardian เงี้ยเราก็ต้องเป็นแท้งละ มันก็ต้องฝึกวิธีการเล่นไงซึ่งมันจะต่างกับเราเล่นทำ quest นะ เพราะว่าพอลงดันปุ๊บมันจะมีตำแหน่งของแต่ละอาชีพ สมมุติเป็น healer เป็น tank เป็น debuff นะเป็น DPS นะเป็น debuff DPS ต่างๆมันจะมีตำแหน่งของแต่ละอาชีพอยู่แล้ว สมมุติเราไปลง Guardian แล้วลงไป DPS อย่างเงี้ยแล้วเขาถามเอาแล้วใครแท้งไง <laughs> มันก็ ไม่มีคนแท้งไงมันต้องมีคนแท้งด้วย หรือเราไปเล่น อะไรสักอย่างเล่น healer ใช่ไหมเล่น Mintel อย่างเงี้ยแล้วบอก หรือเล่น Runekeeper ใช่ไหมเขาถามเอ้ยนาย heal นะ บอกheal ไม่เป็น <laughs> เขาก็ไม่รับ เขาก็ไม่รับ อะไรเงี้ยแต่ลงดันน่ะสนุกลงดันมันจะได้ฝึกแหละเพราะว่าถ้าเราเล่นใหม่ๆมันก็เล่นไม่เป็นหรอกใช่ไหมเราไม่เคยเล่นไงแต่พอเราลงมอเรียปุ๊บมันก็จะได้ฝึกแล้ว เพราะงั้นก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นเพราะว่าทุกคนที่มันแบบเล่นครั้งแรก ลงมอเรียมันก็เล่นไม่เป็นหมดแหละ มันไม่ใช่ของแปลก มันไม่ใช่ว่าแปลกว่าเราเล่นไม่เป็นหรอกมันทุกคนลงครั้งแรกก็อย่างนั้นหมด แต่พอเราลงบ่อยๆมันก็จะเล่นเป็นเองครับ นี่แหละก็เอาไว้ลงดันนะสนุกดีมอเรีย นี่แหละนี่คือการเอาตัวรอดไม่รู้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะการเอาตัวรอด <laughs> การเอาตัวรอดในเกม Middle Earth แล้วกัน เกม Lord of the Rings Online ส่วนตรงนี้ก็จะมีกรุ๊ปแต่กรุ๊ปนี้ใช้กับ การทำ raid ก็คือ12คนขึ้นไป หัวตี้มันก็จะจัดกรุ๊ปเพราะว่ากรุ๊ปหนึ่งอ่ะคือมันจะได้6คน raid คือเอา2กรุ๊ปมารวมกันมันก็จะมีเนี่ยกรุ๊ป1กรุ๊ป2ก็จะมีตี้ละ6คนไง ถ้าเราเป็นหัว raid แล้วก็สามารถ เลื่อนคนได้ว่าเอาไอ้คนนี้ไปตี้นี้คนนี้มาตี้นี้อะไรเงี้ยตี้สมมติตี้1เป็นตี้ tank ก็มีพวก tank กับ heal เยอะหน่อย ตี้2เป็นตี้ทำ damage ก็จะเป็นพวกแบบ กัปตันสาย buff อะไรพวกเนี้ย buff หนักๆเข้าไปแล้วก็พวกทำ damage hunter champion อะไรเงี้ย หรือบางคนก็แบ่งว่า ตี้ซ้ายเป็นตี้แบบทำ damage กับ tank หรือว่า healer ในการแบบประชิดอ่ะก็จะเอาไว้ตี้นี้เป็นตี้ประชิดตัว ส่วนตี้ขวาเป็นตี้ระยะไกลก็ได้อะไรเงี้ยก็จะแบ่งกันไป ซึ่งเมื่อก่อนมันมี24คนเลยนะบาง raid เก่าๆอ่ะมันมี24คนไง แต่ raid ใหม่ๆอ่ะมีแค่12คนก็คือได้แค่2กลุ่มเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะ สมมุติว่าเราไปลง raid แบบดันที่มันดีๆอ่ะของรางวัลเจ๋งๆโหดๆอะไรเงี้ย มันจะมีเวลาอยู่ว่าเราไม่สามารถลงได้ทุกวัน ต้องรอให้กล่องมา reset ก่อนจะลงไปเก็บ รางวัลได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีบอกตรงเนี้ย บอกตรง favor นะ ถ้าเกิดเรา ลงรอบนึงปุ๊บ favor มันขึ้นแบบ มันเป็นศูนย์เนี่ย มันเป็นศูนย์แล้วก็มีเวลาขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราไม่สามารถลงได้ละ ต้องรอมันจนเวลามันหมด reset ถึงจะลงได้ แต่ถ้าบางดันเราลงแล้วมันขึ้นว่า favor 6เนี้ยfavor 6ถ้ามันขึ้น favor 6มันก็จะไม่ขึ้นเวลาตรงนี้เพราะว่าเรายังสามารถเก็บกล่องได้ต่อไง favor 6คือ ลงได้อีก6รอบ อย่างเงี้ย ให้เราดู favor ตรงนี้ ส่วน common มันจะเป็น item ธรรมดาเขาไม่ค่อยดูเขาดูตรง favor เขาว่า favor เป็น item แบบพวก ชุดเกราะอะไรเงี้ยพวกแบบของดีๆอ่ะเขาจะลงไปเอาตรงนี้ไง แล้วก็ดูว่าพอเราลงปุ๊บมันขึ้นเลขเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้ามันขึ้นเลขศูนย์แล้วเราไม่ต้องลงแล้วมันหมด มันไม่ได้ของแล้ว ก็รอให้มัน reset ก่อนถ้าเป็นเลขศูนย์มันจะมีเวลาขึ้นมาให้ว่าอีกเท่าไหร่ reset อีก2วัน3วันแล้วแต่มัน ดังนั้นจะบอก อะไรเงี้ย นี่คือการ ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะนี่เห็นไหมโซเชียลนะ เนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ว่าตอนเนี้ยสมมติเราอยากรู้ว่าอาชีพไหนมันบูมเนี่ย เราติ๊กหมดเลยนะนี่ดูว่าอาชีพไหนบูมมั่ง ติ๊กติ๊กเอาทีละอันทีละอันติ๊ก set on set off ติ๊กเป็น Beorning หมี on เท่าไหร่ on 20ดูว่าอาจจะ ไม่บูมเท่าไหร่ on 20ไม่เยอะ เปลี่ยนมาเอาเป็น Bowler 18พอกันเลย19พอกันหมีเลย เบอร์ก้า13คนโอ้โหยิ่ง ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ไหนดู Hunter เนี่ย Hunter นี่โหแบบ top hit 86คนเนี่ยส่วนใหญ่ Hunter ทุกทีมันคนเล่นเล่นเยอะสุด Hunter เนี่ย แชมเปี้ยนล่ะ58เนี่ยลองมา Guardian โอ้29ยังมากกว่าหมีนะ Loremaster โอ้พอกันเลย Loremaster ก็คนเล่นเยอะ โอ้พอกันเลยว่ะ Loremaster กับ Minstrel Guardian นี่พอหมดเลย กัปตันล่ะกัปตันก็น้อยเหมือน Beorning เลย Runekeeper ก็พอๆกับ Guardian เมื่อกี้ Warden เนี่ยน้อยนะอุ้ย Warden โอ้เซิร์ฟนี้เยอะว่ะ ปกติ Warden คนเล่นน้อยนะทำไมวันนี้คนเล่นเยอะวะ20เลยล่ะ อ๋อเนี่ยนะเนี่ยที่เราดูก็เห็นว่า อาชีพที่คนเล่นเยอะสุดก็คือตอนนี้เป็น Hunter ไง Hunter 86 คน อาชีพเราลงมาก็จะเป็นแชมเปี้ยน แชมเปี้ยน59คนนะ แต่ hunter มันเยอะสุดตลอดกาลเพราะว่าอะไรบ้างมันเล่นง่าย hunter มันเล่นง่ายแล้วก็มี teleport เนี่ยคนชอบนะ Warden ก็มี teleport เหมือนกันแต่ว่า Warden มันออก skill อะไรเงี้ยมันออกยากคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถึงมี teleport แต่คนก็ไม่ชอบ อะไรเงี้ย โอเคครับคลิปนี้ก็อธิบายยาวมากเลยนะ พูดเล่นมากกว่าคลิปนี้มันไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกพูดเล่น นี่ก็เป็นการใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ครับแล้วก็ต้องหัดใช้นะโซเชียล ถามว่ามีกิลกับไม่มีกิลดีไหม คือปกติถ้า เราไปเลเวลต่ำอ่ะเรามีกิลอะดี เลเวลต่ำมีกิลอะดีเพราะว่า คนที่เลเวลสูงอ่ะมันจะอยู่ในกิลนั้น เขาเรียกอะไร คนที่เลเวลสูงกว่าเรามันจะเยอะไง สมมติเราเลเวล30 20อะไรเงี้ย คนที่เขาแบบเลเวลสูงๆอ่ะ มันก็จะเยอะใช่ไหม พอเราเข้าไปปุ๊บเราเห็นว่าคนนี้เลเวล100คนนี้เลเวล75แล้วก็ขอความช่วยเหลือในกิลได้ ซึ่งบางทีเขาจะให้ความช่วยเหลือง่ายง่ายกว่าเพราะว่ามันอยู่ในกิลเดียวกันไง บางคนก็จะให้ความช่วยเหลือกับคนในกิลก่อนอะไรเงี้ย หรือบางทีถ้าเราแบบต้องการลงดันแล้วเราแบบ แหมมันไม่มีคนช่วยทำยังไงดี ก็ต้องพิมพ์ need help อะไรลงไป ส่วนเวลาเขาทำตี้เนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ยทำแบบ ใส่เป็นเลขอ่ะมันจะเป็นแบบทุกคนจะเข้าใจไงสมมุติว่า ดัน6คนใช่ไหม เขาก็ต้องพิมพ์นี่อันนี้เห็นก็พิมพ์ใน world ใช่ไหม พิมพ์ใน world เราจะพิมพ์ก็ได้ /world นะแล้ว กด space bar หนึ่งรอบก็จะเข้าไปใน world ก็พิมพ์พวกนี้ไปได้ แต่ปกติเวลาเขาแบบรับตี้อ่ะเขามักจะพิมพ์ใน look fellowship มากกว่านะ /lff แล้วก็ space bar หนึ่งที look fellowship ก็คือเป็นการค้นหาตี้นั่นแหละ look for fellowship ไงค้นหาปาร์ตี้ เนี่ยแล้วก็พิมพ์สมมติว่าเราต้องการลงดัน6คนใช่ไหมเรามี2คนแล้วอะไรเงี้ยก็พิมพ์2/6ตอนนี้มี2คนแล้ว ต้องการลงดัน AAA อะไรเงี้ย สมมติอันนี้สมมตินะต้องการลงดันนี้แล้วก็อาจจะพิมพ์ว่า need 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 อ๋อไม่นี่ต้องการเงี้ยต้องการ tank heal อะไรก็ได้ LM อะไรเงี้ยพิมพ์ลงไป แล้วก็บอกว่า need help ก็ได้ถ้าแบบมันไม่มีคนจริงแบบขอความช่วยเหลือขั้นสุดละ need help need help ด้วยอย่างเงี้ยพิมพ์อย่างเงี้ย need help ด้วย <laughs> ตกใจหนึ่งทีอะไรเงี้ยก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีคนแบบเอ้ยเห็นคนนี้มันไม่มีคนช่วยเดี๋ยวมันก็จะมีคนลงมาช่วยเองนะถ้าเราพิมพ์ need help ด้วย ประมาณเนี้ย เอาตัวรอดได้ เอาไว้เล่นเล่นคนเดียว ใช่ประมาณนี้แหละ ลองดูนะ สนุกดีครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป